รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้จะเป็นการทำคลิปพิเศษนะครับให้กับสายมูทุกคนเลยที่มีความเคารพศรัทธาพญานาคราชนะครับเนื่องจากมีหลายคนถามอาจารย์เข้ามาเยอะเหลือเกินนะที่ LINE @OpenDown เนี่ยจะถามตลอดเลยว่าจะไปไหว้พญานาคที่ไหนดีครั้งนี้ปี2568นะครับก็เป็นปีงูเล็กก็ยังถือว่าอยู่ในกลุ่มพญานาคราชนะฉะนั้นอาจารย์ก็เลยคัดเลือกสถานที่พิเศษศักดิ์สิทธิ์มีตำนานมีความเชื่อมีผลลัพธ์ของความสำเร็จคัดมาให้5สถานที่พิเศษนะครับที่สายมูทุกคนหรือคนที่เคารพศรัทธาพญานาคราชต้องไม่พลาดเลยนะปี2568เนี่ยนะครับถือว่าเป็นปีที่มีความพิเศษมากเลยเนื่องจากว่ามีดาวใหญ่3ดวงเลยนะครับก็คือดาวพฤหัสดาวเสาร์ดาวราหูเนี่ยมาย้ายราศีพร้อมกันนะในเดือนพฤษภาคมซึ่งดาวแต่ละดวงเนี่ยนะครับเขามีอัตราการโคจรที่ไม่เหมือนกันเลยนะเช่นดาวพฤหัสนะครับ1ปีถึงจะย้าย1ราศีนะดาวเสาร์2ปีครึ่งถึงจะย้าย1ครั้ง ดาวราหูปีครึ่งถึงย้าย1ครั้งแต่ปี2568นี้มีความพิเศษมากเลยดาว3ดวงนี้มาบรรจบกันในเดือนพฤษภาคมเกิดการย้ายราศีใกล้เคียงกันมากๆนะจะส่งผลต่อทุกลัคนาเลยทีเดียวนะครับและเพื่อความเป็นสิริมงคลตลอดปี2568นะครับอาจารย์แจกหนังสือสวดมนต์นะเล่มนี้เป็นสวดสืบชะตาใหญ่เป็นบทสวดมนต์ที่เทวดาในแสนโกฏจักรวาลชอบกันมากนะแล้วก็มีรูปภาพบรมครูหลวงปู่โลกอุดรแจกไปด้วยนะครับฉะนั้นใครที่มีความทุกข์ใจมีโรคภัยไข้เจ็บมีโรคร้ายนะให้สวดเจริญพุทธมนต์เล่มนี้นะครับอาจารย์แจกฟรีใครสนใจก็ติดต่อขอรับได้นะอาจารย์ก็ขอใช้โอกาสตรงนี้นะครับอวยพรปีใหม่2568ที่กำลังจะมาถึงนะขอให้ทุกท่านที่ได้ชมคลิปอยู่นะครับมีสุขภาพแข็งแรงคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปทั้งการงานการเงินโชคลาภโภคทรัพย์ต่างๆขอให้สำเร็จสมปรารถนากันทุกท่านนะครับที่แรกนะครับสถานที่ที่1ที่วังนาคินจังหวัดอุดรธานีนะพญาศรีสุโธนะคำชะโนดหลายคนคงรู้จักกันดีและมีชื่อเสียงโด่งดังมาตั้งนานแล้วนะตั้งแต่อาจารย์เด็กๆเลยเคยได้ยินไหมผีจ้างหนังเนี่ยโอ้โหเรื่องความลี้ลับความศักดิ์สิทธิ์อะไรต่างๆนะที่เกาะคำชะโนดและณสถานที่แห่งนี้อาจารย์ก็ได้ไปหลายครั้งแล้วแล้วก็ได้สัมผัสสิ่งพิเศษหลายจุดเลยหรือคณะที่ไปกับอาจารย์อาจารย์ก็ได้ไปชี้ตำแหน่งว่าตรงนี้ตรงนี้นะตรงไหนคือท้องพระโรงตรงไหนให้อธิษฐานจิตอะไรนะตรงนี้ก็ถือว่าพิเศษมากใครที่ยังไม่เคยไปอาจารย์ก็แนะนำนะปี 2568 ไปขอพรนะไปอธิษฐานจิตขอพรนะปู่ศรีสุทโธกับแม่ย่าศรีปทุมมานะครับที่คำชะโนดนะสถานที่ที่2นะครับวัดป่าดงหนองตาลนะสถานที่นี้พิเศษมากๆมีเรื่องราวมีประวัติศาสตร์นะมีพิพิธภัณฑ์ด้วยนะอาจารย์ก็ได้เดินทางไป1ครั้งยังรู้สึกประทับใจอยากจะไปอีกนะมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่มีเรื่องเล่านะตั้งแต่สมัยหลายพันปีเลยแล้วท่านเจ้าอาวาสได้นิมิตนะแล้วก็ได้ไปเจอลูกแก้วเจอสถานที่แล้วก็ไปขุดค้นได้พบวัตถุโบราณอะไรต่างๆนะครับถือว่าโดดเด่นมากเลยแล้วสถานที่นี้นะมีปู่เกศแก้วนะกับแม่ย่าละอองดาวนะครับที่อยู่ณสถานที่นี้ก็ให้ไปขอพรกันบรรยากาศก็ค่อนข้างร่มรื่นมากมีพิพิธภัณฑ์ให้เราได้ศึกษาประวัติศาสตร์ต่างๆนานาและเป็นสถานที่ที่เข้มขลังมากๆนะต้องลองไปกันดูผู้ที่เคารพศรัทธาพญานาคราชก็ต้องไม่พลาดสถานที่นี้นะครับสถานที่ที่3นะครับ วัดพระธาตุพังพวนนะตรงนี้หลายคนคงเคยได้ยินนะอยู่จังหวัดหนองคายเคยได้ยินสระมุจลินไหมอันนี้ดังมากเลยนะเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะเวลาที่จะมีราชพิธีไม่ว่าจะเป็นพิธีอะไรพิเศษของราชสำนักเนี่ยนะครับก็จะต้องมานำน้ำศักดิ์สิทธิ์ณสระมุจลินไปด้วยนะเพราะว่าสถานที่นี้มีประวัติมากมายเลยมีตำนานพระอุรังคธาตุเป็นตำนานที่คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดหนองคายนะครับพุทธศาสนิกชนนักท่องเที่ยวก็ไปกราบไหว้บูชานะประสบความสำเร็จกันมากมายเลยแล้วที่สระมุจลินเนี่ยเป็นสระน้ำโบราณนะมีบันทึกในใบลานเป็นภาษามคธด้วยเขียนว่าสระมังคละน้ำเที่ยงหมันอย่างเงี้ยนะอันนี้ก็มีประวัติครั้งที่อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุนะครับมาบรรจุไว้ในพระธาตุเนี่ยปรากฏว่าโอ้มีน้ำพุ่งขึ้นมานะพอบรรจุไปแล้วมีน้ำพุ่งขึ้นมาพุ่งขึ้นมาตลอดนะพระผู้ดูแลก็ชวนชาวบ้านเนี่ยมาขุดสระเป็นบ่อน้ำเอาไว้นะแล้วก็ได้สร้างพญานาค7 เศียรเอาไว้นะพญามุจลินเนี่ยตรงนี้ก็เลยกลายเป็นสถานที่พิเศษศักดิ์สิทธิ์มีน้ำพุ่งขึ้นมาตลอดเวลาเลยนะมีหลายคนก็นำน้ำศักดิ์สิทธิ์ไปรักษาโรคบ้างมาอธิษฐานจิตรักษาโรคใครเจ็บป่วยอย่างเงี้ยนะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสถานที่พิเศษศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับสถานที่ที่4นะครับวัดถ้ำผาแด่นอยู่จังหวัดสกลนครนะสถานที่นี้ก็มีความพิเศษมากเลยมีรูปแกะสลักหินทรายนะใหญ่โตสวยงามทัศนียภาพเนี่ยสวยงามเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมนะตั้งแต่สมัยหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะท่านได้ธุดงค์มาปฏิบัติมีคณะครูบาอาจารย์ต่างๆสายวัดป่ากรรมฐานเนี่ยก็ได้ธุดงค์มาแล้วก็ได้มาปฏิบัติธรรมอยู่ที่นี่โดยปัจจุบันนะครับท่านพระอาจารย์ปกรณ์กันตะวีโลนะท่านได้พัฒนา สถานที่ตรงนี้ให้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมะแล้วก็ยังมีบรมครูหลวงปู่โลกอุดรนะเป็นครูของอาจารย์ก็สถิตอยู่ที่นั่นด้วยนะตรงนี้ก็สวยงามมากเป็นหินทรายแกะสลักขนาดใหญ่เลยแล้วก็มีเรื่องราวแกะสลักพุทธประวัติต่างๆนะครับให้ได้ศึกษาด้วยมีการจัดสถานที่ที่สวยงามมากๆนะใครที่ไปแล้วเนี่ยก็ได้ทั้งความตื่นตาตื่นใจแถมยังได้ความศักดิ์สิทธิ์ได้พรอันเป็นมงคลกลับบ้านกันอีกด้วยนะครับสถานที่ที่5นะครับพญานาคดำแสนสิริจันทานาคราชจังหวัดสกลนครณสถานที่นี้โอ้โหหลายคนที่มาเนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะในเรื่องของโชคลาภขอพรทรัพย์สมบัติการค้าขายขายที่ดินขายอะไรอย่างเงี้ยนะพญาแสนสิริจันทรานาคราชเนี่ยนะครับเป็นเจ้าแห่งทรัพย์สมบัติ มีอิทธิฤทธิ์นะในการเรียกทรัพย์มีอิทธิฤทธิ์ในการประทานพรนะแต่ความสำเร็จแต่ละคนเนี่ยก็ขึ้นกับบุญวาสนาของเราด้วยนะเพียงแต่ว่าเมื่อเราไปเนี่ยเราก็ไปขอพรจะส่งผลให้ได้ผลเร็วช้าก็ขึ้นกับการปฏิบัติตัวของเราด้วยนะถ้าเราอยู่ในศีลในธรรมปฏิบัติกรรมฐานสวดมนต์บูชาอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะส่งผลดีมากและหลายคนที่ไปก็ถือว่าสำเร็จสมปรารถนากันเยอะมากเลยนะครับครบถ้วน5สถานที่แล้วนะคราวนี้อาจารย์จะแถมให้อีกหนึ่งสถานที่แล้วกันเพราะอยู่ใกล้ๆกันเลยนะจังหวัดอุดรจังหวัดสกลอะไรเงี้ยนะใกล้ๆกันก็มีอีกที่หนึ่งที่ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ที่ผู้คนสนใจในเรื่องของโชคลาภความสำเร็จอย่างเงี้ยนะครับก็คือธรรมสถานเจ้าปู่ศรีสุโธนะตรงเนี้ยดร.อานนท์แสนน่านเนี่ยเป็นเจ้าของนะซึ่งท่านเนี่ยศรัทธาในพญานาคราชมากเลยแล้วปรากฏว่าปี2560เนี่ยท่านเสี่ยงโชคถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1ได้2ใบ12ล้านนะแล้วจากแรงอธิษฐานเนี่ยปี2563ถูกรางวัลที่1อีกได้อีก6ล้านรวมแล้วเนี่ยได้รางวัลที่1 18ล้านนะดร.อานนท์ท่านก็เลยมาสร้างเป็นธรรมสถานนะครับให้ผู้ที่เคารพศรัทธาพญานาคราชเนี่ยได้เข้ามาอธิษฐานจิตขอพรนะแบบที่ท่านได้ประสบความสำเร็จกันแล้วบ้างนะแล้วนะสถานที่นี้นะไม่ได้มีแค่พญานาคราชยังมีองค์เทพต่างๆที่ท่านเคารพศรัทธานะก็มาสร้างเอาไว้เหมือนกับว่าเอาครูบาอาจารย์ของตัวเองอ่ะมาแบ่งปันให้ผู้อื่นใครอยากประสบความสำเร็จมากก็เข้ามาอธิษฐานจิตขอพรกันนะครับอันนี้ก็ครบถ้วนนะ5สถานที่พร้อมแถมอีก1สถานที่ให้ทุกคนนะที่อยากจะขอพรในปี2568ให้เกิดความสำเร็จสมปรารถนาโดยเฉพาะความศรัทธาความเชื่อต่างๆสายมูที่มีความเชื่อความศรัทธานะครับก็แนะนำให้ไปให้ครบทุกที่เลยนะครับ ถอดรหัสชีวิตดวงชะตาฟ้าลิขิตเปิดแผนที่กรรมวิเคราะห์ดวงให้ถูกโฉลก ใครเคยเป็นแบบนี้บ้าง ขยันเท่าไหร่เงินเดือนก็ไม่ขึ้นอยากขายที่ขายบ้านเท่าไหร่ขายหลายปีก็ขายไม่ได้ค้าขายไม่ดีฝืดเคืองมีแต่ทุนจมและอีกหลายคนที่ขยัน10 ปีก็ไม่รวยสักทีรู้สึกแบกภาระรู้สึกเหนื่อยกับการทำงาน ทำมากได้น้อยขาดผู้อุปถัมภ์ขาดตัวช่วย มาวิเคราะห์เจาะลึกดวงชะตากับอาจารย์กฤษณะแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำเพื่อค้นหาอุปสรรคต่างๆตัวที่ขัดขวางและทำพิธีขอขมากรรมขออโหสิกรรมค้นหาบุญกุศลหนุนนำตัวเองพรสวรรค์ที่ติดตัวเบิกบุญหาตัวช่วยมาสนับสนุนวิเคราะห์โฉลกที่ถูกต้องเพื่อส่งเสริมหนุนดวงชะตาให้รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ได้อย่างรวดเร็วรู้ก่อนแก้ไขก่อนทุกจังหวะเวลาของชีวิตอย่ารอช้าตรวจสุขภาพดวงประจำปีกับอาจารย์กฤษณะเสริมดวงอย่างไรให้เจริญรุ่งเรืองอย่างรวดเร็วจองคิวด่วนที่ Line @OpenDown
ฤกษ์มงคลประจำเดือนนะครับอาจารย์เตรียมไว้ให้หมดแล้วนะฤกษ์มงคลไม่ว่าเป็นฤกษ์ออกรถฤกษ์สู่ขอฤกษ์ยกเสาเอกเสาโทฤกษ์สมัครงานต่างๆเตรียมไว้ให้หมดแล้วอยู่ในเว็บไซต์ www อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net นะครับก็เข้าไปดูกันได้นะแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามชมคลิปของอาจารย์กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วไปกดปุ่มกระดิ่งนะครับติดตามเอาไว้ด้วยเวลาที่อาจารย์ลงคลิปอะไรเนี่ยมันก็จะแจ้งเตือนให้เรารู้ได้ทันทีใครอยากพูดคุยกับอาจารย์นะครับอาจารย์มีกลุ่ม Open Chat เป็นลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับไปกดที่ลิงก์กลุ่ม Open Chat แล้วก็เข้ามาพูดคุยกันได้อาจารย์มีไลฟ์สดนะครับทุกวันทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับเข้ามาสนทนากันมาพูดคุยกันเรื่องเล่าโลกทิพย์ธรรมะปฏิบัติต่างๆสอบอารมณ์ธรรมะปฏิบัติต่างๆแล้วอาจารย์ก็จะนำสวดมนต์นะครับเจริญพุทธมนต์สืบชะตาใหญ่เลยเป็นพุทธมนต์ที่พระเจ้าตรัสสอนแล้วก็นำขอขมากรรมขออโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวรนำอธิษฐานจิตเบิกบุญให้มาช่วยเราด้วยใครที่สนใจก็เข้ามาติดตามพูดคุยกันได้นะครับ
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is.